ศูนย์คนสู
ครับสวัสดีครับ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
สามสายโสด
ตอนนี้เขาจะเป็นเบื้องหลังของนุกเกอร์ Channel ครับของช่องโจโลกจำครับอยุทธติดตามกับสไตล์ของน้องของครับกับช่องอัตโนปีครับตอนนี้กับของครับผมแต่ก็เริ่มติดตามครับตอนนี้เขาเป็นคนยังของเพื่อนเขาจะยังของเพื่อน
ไปเขา
กุ้งแช่น้ำปลาครับผมตอนนี้
มันแคบได้บ่
ผมจะพึ่งอะไรเอาเขาบอกกันคือจัดตัวนี้กัน
โอ้ยวันนั้นยังมีคนมาเป็นคนจะสู
คนเบิ่งเขาต้องการเป่าอย่างเดียวครับผมตอนนี้
แต่ลิตัวนี้รีว่าช่องแบบบ่ได้ทายไอ้เกีย
เออแล้วตอน
ตอนคนติดตาม31,000คนครับ
อันนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันเด็กขึ้นมาแล้วน่ะ
อันนี้ค่อยๆนึกถึงหน้าตัวเนาะ
โอ้หัวใจมาก่อนเลยมาลูก
หัวใจอีหยังก็ได้ไหลสด
นกเกอร์อยู่ไหนหัวใจ
ป้าไปสีเว้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อาบน้ำแน่บักปอบ
อ้าว
กูอ่านเอากูบอกนะ
ป้ากล้องอามยางสวยเลยเด้อ
ต้องรอยมันเนาะ
อันนั้นท้ายกล้องจากคล้องนี่คือว่าอันนั้นแน่เคลียร์อยู่นี่
รอหมดแหละ
สวัสดีครับสวัสดี
ท้ายเป็นปะ
10 ปีพอดีศาสตร์คลิปกับบ่มีเขาจังว่าคนบ่เบิ่งไอ้เกียอีหยังนี่
เป็นอยู่
อันนี้คือเอาใส่ไอ้เกียนบ่
จัดจานจัดจาน จัดจานครับอันนี้เบื้องหลังของนกเกอร์ Channel กำลังถ่ายทอดสดอยู่
มาเด้อผู้ใดอยากกินก็ได้ ไม่ยังว่า
ยางออกมือข้างหลังกันเลยครับยางออกมือข้างหลังกันเลยครับมองการถ่ายทอดสดห้องยางออกกันเลยครับผม
เอาคือบ่แบ่งให้คุณ
ยางออกมาเบื้องข้างหลังของถ่ายทอดสดเลยทีนี้
ทำอยู่ที่ฝา
มันก็เปิดคืน
ช่างหนุ้ย น้ำจิ้มสูตรเด็ดอามครับผมนี่อามเซเลปีเขาไปเบิ่งคลิปเก่าๆครับผมเสียงอามใส่โซดาครับผมนี่มันดีฟู
วิธีมันทำให้ อีกเครื่องคนนึง
มันดีฟู
มันจะสูบมันจะสูบ
สามชายโสดสามชายโสดสามชายกัน
คือบ่ค่อยได้ลงคลิป นี่นะเขาเจ้าอย่างว่าคือบ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ค่อยว่างครับผม
บ่ค่อยว่างจ้าเพราะว่า
บ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่าง
ลูกเกิดข้าไปบวชอยู่
คอนเทนต์บ่ค่อยมีช่วงนี้
อันนี้ใส่ส่งได้บอกก่อนมาถามนั่น
บ่ใส่จักมื้อครับผม
แต่ย้อนทำลงใส่นะบอก
ใส่ลงหนัง
กูใส่ลงหำ
คอนเซ็ปต์ เห็นบ่ใส่โซดามันแซ่บ
เฮาบลาดเลยที่ไหนเดี๋ยวเว้ย
แบบนี้
ถ้าเห็นมันเลยบอกม่วงใช่ไหม
อย่างนี้อ่ำเจ้ามันจับเลยบางอย่าง
แบบนึงตัว
มันแซ่บเลยบ่
ใส่เบิ่งกระดาษ
มันเกิด
บ่ มันเผ็ดครับ
จานเดียวถ้าได้8ซองนะไม่ต้องห่วง
จานเดียว เขาต้องเอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้มตัว
อันนี้
เอาลาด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 
อ่านยามึงนั่น
คิดว่ากลับบ้านแล้ว นอนหลับแล้วห้ามเปลี่ยนเด้อมีแต่สีครับวันนี้
บ่ตีกันนะเที่ยครับตบปากกันอย่างเดียว
โอ้
คนเบิ่งจะคนแล้วว่ามีคนทักทายเขาเลยเตี๋ย
หลายก็ถวยวัดผ่านอ่านซื้อได้นั่น19คนละเท่าเดียว
สิบคน
ป้าคนที่เบิ่งหลาย
ขอทราบความดังความชัดเจนเปลี่ยนครับ
คือแซ่บแต่ว่าทอดกุ้งไหม
สะดุดบ่ครับสะดุดบ่ขอคอมเมนต์นะครับ
กดไลค์กดแชร์ครับผมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เข้าไปครับผมขอ ชัดเจนดีบ่ครับมีการสะดุดบ่
มาพอกับฟังเจ้าโลกจำอีกเหมือนเดิมครับมือนี้อ๋อซ่องยังไง
อามจะเลิฟปี้
อย่าพ้องซ่อนนี่
อามสเลอปี้ติโอ้ยกูน่ะบอกแต่ของช่องมันจะอีหยังเลย เรื่องอะไรเขากระดากูตอนนั้นกูแห้งมักแต่คนด่านี่
สวัสดีทุก
ป
รู้เรื่องเยอะ
คน
าด ตั้งใจเฮ็ดอย่างขนาดได้เนี่ย
สาวฟ้าไปไหนจ้าขอเสียงสาวฟ้าเนี่ย
ว้าว
อะไรอะ
เอาฝาดใส่เปียกกางเกงในอยู่ครับกางเกงในขาด ตามมาคู่หัวนั่งกางเกงในขาดพวกเลย
พักกันเนี่ย
พักหนึ่งกับแก้มเอาครับเป็นอันนี้จะเป็น
อืม
ผักใบเลื่อยหรือว่าผักหอมปีครับผม
เออปลาความเปียตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ระวังให้น้ำมือ
แล้วครับอันนี้กับ
มันดีโต
ผักชีครับผม
โลกจำมาอาศัยมาอาศัยบุญของช่องนุกเกอร์ Channel กับอาสารพี
ผักชีอย่างผักชีไทยบ่ เออผักชีครับผม
มาขอเสียส่วนบุญ
มาขอเสียส่วนบุญของเขา
โอ้ คนเมือง20คนแล้วขอบคุณหลายๆครับผม ด่วนก็จะหลังตามนะผมบนลงเก็บ
เอาด้วยด่วนลงเนาะ
ตักดังกันเนาะ
ตัดต่อ2 ปีเนาะเราลงมือแล้ว
มาใกล้ๆกันครับนี่ครับ
จากเยอรมันนะจ๊ะวะสันโอ้โ
เปิดรอยยังครับ
ครับผม
ห
ฟ้าขึ้นอยู่ไก่ไปที่ไปหาได้เนาะวันนี้
โอ้
โอ้ย
ตายตัวตาย
กล่องกระสัน
เหนียว
นะ
ชิม
ทายอีกแล้ว
มีขนาดครับมีขนาด
ทายยังคนบอกนะ
วัดบักอ่ำน้อยอยู่
เป็นซากยังทายยังไก่ดูหน่อย สัญญาตอนนี้ครับตอนนี้ยังแบบ
หนาวก็แหละแหละโอ้
น่ะเอออีหลีน่ะมันแหละอีหลี
แค่ ในอะไรที่เป็นยัง ไม่ได้ขอภาคกินนั่นเหรอ
ตะกี้ก็ขออยู่เลย
ตอนนี้ไม่ได้ขอไหม
เอากินกินมามันแสบบอเร็วๆ
เป็นหน้าดิ
มันใช่หางแล้วตอนหรอ
ไม่เถียงเลย
กูชนะอย่างเดียว
ลงพอดีหน้าตา
มันแสบมันแสบเลย
ฮะ
FC ตลอดเด้อจ้า
อันกิ่งไม่ได้ขวดอันเนี้ยอันซ่อนมันกิ่งไม่ได้กันเนี้ย
อันนั้นละ
เออ
อ๋อซ่อนซ่อนไม่งามเลย
เดี๋ยวสอบเฮียน
แต่ว่าจะไปเอาซ่อนอยู่
สอนมันกิ่งได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว มือกันไปตัดเลยครับผม
ว่าแม่นสิกินนั่น
น้องเกลือมาตัดผมบ่
กุ้งแช่น้ำปลาโซ่ไม่กินเบียร์โซ่
ไป น้องเกลือจะตัดผมยังไหนไม่อยากปิดร้าน สร้างปิดร้านตัด
นุกเมายังครับเอฟซียังก็เมาครับผม
แซ่บครับนี่เขาเป็นเบื้องหลังของนุกเกอร์ Channel กับอาร์มสลับปี้ ว่าจะกลับมื้อนี้ฝนตกครับเพราะว่าพายุของผมขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เลยกลับบ้านมาเลยครับมือเพลถามต่อทาง
ได้นั่น
เขาอยู่เขาอยู่เขาแล้วดิ
ยัง
ที่ว่าพักไก่สดโจ้มื้อนั่นเด้
นี่ค่ะ อ๋อ
ที่เราถาม
อ๋อ
คนดูเยอะเลย
ที่ว่า ป้าอยู่ประเทศไหน
เขาก็
อ๋อ
ไม่มาสมาธิหรอกเขาก็รอเขาก็ตื่นครับ
เออ
อุ้ย
กูก็ลองทำดูแต่
แล้วดีมากครับ
น้องกูเนี่ย
ได้ยินชัดบ่ค่ะถ้าได้ยินชัดดันหนึ่งขึ้นมาให้แน่เด้อ
ทุกคนยอมนะ โอ้ยเขินย่อยอย่างว่าโอ้ปวดหัว
โอ้ย
อ้วนละลิง
กินในบักตัว
จัว รอทุกคนครับผมสามคนครับผม
นี่ครับ นี่
หนึ่งสองสาม
ครับ
ครับคน
อันนั้นมาตามไปฟังผมจะเกิน
คนหนึงเป็นแบบใดคนหนึงบ่อาบน้ำคนหนึง
เอาจานมาหน่อยลูก
คนหนึ่งบ่อาบน้ำ
หยิบจานให้หน่อยก็ได้
คนหนึ่งอาบน้ำดีดี คนหนึ่งอาบดี ดีดี
ดีโพด
เพราะว่าอย่าง น้ำไหล
ตากฝน
ไม่ดี
มันคือบ่มีน้ำ
มี ดีเออมีพอใส่ไม่ดีแล้วก็ไม่ดีมาก
บอกเข้าไป
ปาดเนาะอ่ำคำใหญ่ๆเพิ่นเบิ่งกันน่ะอ่ำ
ครับผม
แซ่บปะ
ตะกอนนี่ กินจูกินจัด
ปลาทำไงเลย
อยากกินอยากชิมอยากลองครับผมอาร์เซเลอร์ปีครับผมตอนนี้ดับแล้ว
อ่ะกินจะเบาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำก่อน เอาเลย
ป้าขนาดการหลีได้จริงกับเบส
ไม่มีตัวแม่ค่ะ
โอ้ยตากินมาสูเป็นเรียกเก่งนะปกติเนี่ย
ก็
ลูกเคยกินข้าวหน่อยเป็นจะทำหน่อยแต่บักห้าเนี่ย
ใส่มึงกินคำใหญ่ๆมึง
ขนาดครับ
หาคำใหญ่
เออ กูกินอะไรคือกัน
ขนาดแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
มันเป็นตะเพ็ดปวด
เขามันจืดว่ะ
มันจืดเตี๋ย
โอ้
ก็ดี
มันแข็งมาทางพี่กับเพราะทางผมมีน้ำ
โอ้ยเนาะเออ หามึงเอาไม้แน่กระสัน
อืมครับ ไอ้ก็ด่าไอ้ผมครับ
กุ้งเป็นน้ำปลาครับแม่นมันเลย
กูเด็กก็สลัดคือซื้อกุ้งอันนี้มาแท้
อันนุกเกอร์อ่ำคำใหญ่ๆ โอ้
มึงกันน่ะ
เป็นไง
กินแต่เบาเท่าเขาเจ้ากินไปจะแสบเนาะ
เออ
มึงเจอก็เบานุกเกอร์รวดมันมึงเดี๋ยวพ่อเขาเบาโจนะครับเด้อ
เอาเบา
ต้นน้ำ
มันเนี่ย
ต้นน้ำต้นน้ำโจโจต้นน้ำ
เร็วเร็วมาเนี่ย
ต้นน้ำนี่ลองก่อนลองก่อน
น้ำตามน้ำตาม
แก้วหมดแล้วบ่
เหลือ
ประมาณนั้นขึ้นมาเบิด
ทำอะไรกินน้อง
ไม่ดีแล้ว
จืด
เดี๋ยวมาเนี่ยเร็ว
พี่โจมาโชว์วิธีใช้ลิ้นมาสั่นว่า FC ว่า โชว์วิธีใช้ลิ้นให้
กุ้งแช่น้ำปลาครับผม
ไออาร์มสโลปีเบิ่งอะ
โอ้
เดี๋ยวมา
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ก็เผ็ดเดียว
เดี๋ยวเนี่ย
กูต้องเพชรกูเลยอื้อเนี่ย
เพื่อ
โอ้โหวิธีการใช้ลิ้นนั่น
เออโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ป้ากล่องเขาอย่างดีเลย
เขาเผ็ด
อ่านคอมเมนต์น้ำแน่เพิ่นหาเพิ่นบอกน่ะ
เดี๋ยวกูอ่านเอง
แต่ความเมียนมีซ้ำนี่เนาะไม่อ่านหยัง
โจอ่านอีกเหรอบ่
ตัวโทษวิธีการใช้ลิ้น
เออเอาของไกลๆบ่ค่อยได้ยิน
ทำอะไรกันเดี๋ยวโทษเดี๋ยวอ่านเองว่าเป็นยังไม่ต้องห่วง ถึงอาจารย์โจได้ครับคอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาใส่กันได้เลยนะครับผมเด้อด่าได้ครับด่าได้ปักปอปักเว้นปักตับปักขนาดมาได้เลยครับผมแต่หามด่าแห้งเด้อ
สัปดาห์แห้งเข้ามาแห้งบ่ได้บ่
นุกเมายังพะนะ คิดว่ากลับบ้านแล้วนาโจ้พะนะ ยังมาทนกลับจ้าฝนตกนะครับ
กลับแล้ว
กลับเดียวไปในเครื่องทางกันเลยมาหาฝน
<laughs> ผู้เรียกว่ากลับก่อน
นะ
โจ้ปะ
อยู่บ้านมันก็กลับแล้วมันยังบ่ฮอดไป
พี่ฟ้า พี่ฟ้ามากับกลับเพื่อกันครับแต่ว่าข้าพ่นปวกกับอันเสียผ้าตากฝนก็เลยบริกลับเพื่อกันกับผมเลย
สวัสดีครับสวัสดีอันเทอร์ปี้อะไรน่ะ
อาร์มสเลอร์ปี้
ชื่ออย่างนั้น
สวัสดีอาร์มสเลอร์ปี้เขาบอก
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณหอดสุปูทุกคนครับผมคุณหอดคือเก่าครับผมหักคือเก่า
เดี๋ยวว่าสุปู
FC เบิร์ดครับผม
มันว่ามันรอคือเก่าได้พี่น้องมันว่าอันกูไม่ได้ไล่โดนกูก็รอคือเก่าได้มาสั่นว่า
เนี่ยที่สอนไหน ที่สอนไหน ที่สอนไหน
เทซอน
อืม
อ๋อ สวัสดีสามหนุ่มท่าน
อืม
น้องฟ้าคนสวยไปใส่นอท่านน้องฟ้าคนสวยตอนนี้เป็นเบาหวานครับตอนนี้กำลังกินยาหลักกนอนพักนะครับเด้อ
เก็บกับเขาอยู่
โอ้เห็นกับเขาอยู่ท่าน ได้ยินเสียงเขาพร้อมครับผมเอามาแก้วโอ้ซ่อนเนี่ย
เอาสูนัดกันใส่เสื้อสีดำดีวะกูลืมเบิ่ง
เอาจริง
เอาแม่
บริษัทผู้ใดใส่เสียมาเด้อเนี่ย รอคลิป ครึ่งปีเขาบอกว่าคุณเกอร์ รอคลิปครึ่งปีเท่านะ
แอกร่างใจนกเกอร์นะครับช่วงนี้นกเกอร์กันั
ย นว่างไหมคืนนี้เขาบอกยันว่างไหมคืนนี้
ไม่สว่างทุกวันเลยครับ
ไม่สว่างครับแต่
ประมาณตี 5ครับผมตี 5:60
แค่ ตีหาสอดแจ้ง
กูจักมันยันหลังเด้อพวกโจ
เขาบอกนี่เด้เขาอ่านนี่ไหม
อ๋อ
อ่านเลยหันเนาะ
ยัน
ที่พึกกลืน
อืมแสบแสบ
หนูไปนั่งกินด้วยค่ะเขาบอกว่า
ไม่ต้องตามผู้หญิง จะมา
ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่นี่
ข้าวหีแม่ยิง
คนโสดเขาบอกว่าหนูต้องการมานั่งกินด้วยได้ครับได้ครับผมจะ
กูบอกมันบ่ได้กูเป็นเมียมึง
อุ้ยขอบอกก็คนอื่นเสียงสองเนี่ยมึงบอกกับเขาเนี่ย
มายินดีต้อนรับครับผมบ้านเสร็จเรียบร้อยครับผม
ครับยินดีต้อนรับครับผมสามอันทะนะครับผมสามอันทะ
ต้อนรับทุกคนครับผมแต่ก่อนอันบ้านอันท่านเสร็จครับแต่ว่าตอนนี้ก็
จะเอาคนนั้นให้ได้
นั่นพี่จะเอาคนนี้ให้ได้เออ
นั่นน่ะ อาจจะอื้อจะอื้อ
เป็นจะแซบเนาะมันจะแซบแต่ว่าเนาะนี่ใส่เองนะ คือบทส่วนลูกอีสานแน่ท่านลูกอีสานมันอยู่กับตอนนี้เขาอยู่ลูกอีเหนือ
ขอบคุณสำหรับไล่ครับผม
กับป้าจะไปหา
ขอบคุณสำหรับหาได้แล้วกันแล้วยินครับผม
เอื้อนเราสิฟ้าไปหาลูกอีสานครับโอเคครับผม
เออเออ
ชนแก้วครับชนแก้วไหมฮะมันบอกว่าชนแก้วเอาชนแก้วตัว
เอาตำโจกตำโจก
ชนชนชนอ้าวชนเฮาตัวคนบอกชนน้ำเพิ่นเนาะ
คนหลา
เพิ่นบอกให้ชนกับเพิ่นไหม
เฮากินเฮาไม่ไปชนกับอะไรมันไม่แก้วไหม อ่างเทเลปีชนไหม
ป้าคนกับเมืองสูหลายตลาดป้าสู30กว่าคนแล้ว
บอกว่าบนเรื่องเลย
30ตัว
อืม
โจโลกจำเอามาแอมแฝงของเขาครับขอทายเป็น
กดไลค์กดแชร์กันไปผมให้กำลังใจช่องนุกเกอร์
เอียงก่อน
เบื้องหลัง
ครับผมช่วงนี้นุกเกอร์ก็
เบื้องหลัง
นั่นๆมีคนเบิ่งเลยดิน้อย
ช่องนุกเกอร์จังไหนช่องโจโลกจำตัวนั้น
เอา
เอาตัดเดียวอัมตะเลอพี่
แซ่บอยู่อัน
กูกันคิดยังไงเรื่องกูมือนี่
โอ้โหคนคอมเมนต์มาเยอะแยะ
อ่านต้นแก้วว่าไดครับ
คน
เลยจ้
ผม
กำลังเบิ่ง
อ่าน
า
ครับ
ต้นแก้วกว้างว่าไดครับผมต้องรักษาภาพพจน์ครับ
อยากมา
นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ว่าเป็นเบื้องหลังครับเลย <laughs> ถ้าหลังเป็นลอตเตอรี่ <laughs> หลังต้องรับเป็นลอตเตอรี่ครับมันนี่ครับว่าเป็นเบื้องหลังของกัน
ขายตัวเปล่าขายตัวยับบาทเลยดิประมูลเนี่ยเอา
ฮะ
ประมูลเนาะ
ประมูลมาละครับกล้าประมูลกับผมมาละเนี่ยเอา
อันหนึ่งโตหมดเลย
ใบเดียวเนี่ยเอากล้าประมูลน้ำบอลเนี่ยเอาไทยนะ
เขาจะไป
หันมาพี่หันมาพี่หันมาพี่หันมาหาสามหนุ่มอยู่แล้วรอพี่เป็นหยัง
เอียงเนี่ย โอ้ย1 ตุลา
ขาดพ่อลูกสองพะนะขาดพ่อลูกสอง มืออื่นหวยออกเลขหยังพะนะ บอกไม่อ่านเรือปีกับนุกเกอร์มืออื่นหวยออกเลขหยังเขาบอกว่า
กดไลค์กดแชร์ครับผม
ไม่
ขาด
คันบอกคือสิบ่แม่นได้ไปแข่งกับอัน
ขาดพ่อลูก
แม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่ง
สอง ครับผมมาแล้วครับรอบหนึ่งครับผม
หนูอยากกินเบียร์ด้วยค่ะหนูอกหักมากค่ะมาหาโจโลกจำครับโจ
มา มาแล้วก็ ไปครับผม
เสียงสอง
โลกจำ
ไปหาลูกครับ
พร้อมได้อ่านคอมเมนต์ผู้หญิงนี่เสียงสองพร้อม
ครับ บักไม้เมียทิมบอมาตีบอครับบักไม้นอนไห้รีสอร์ทครับผม บอไห้บอกค่ะ ไอ้ไม้อยู่รีสอร์ทครับไอ้ไม้ดูแลลูกอยู่รีสอร์ทมื่อนี้ไอ้ไม้ไม่กวนครับไอ้ไม้กับผมบ่ได้มาครับมื่อนี้ไอ้ไม้บ่ได้มาหาเขาครับ
รับรองเลยว่าการไล่สดบ่เหงาครับ
บอยโจโลกจำอ่านคอมเมนต์มาตอนห่วงครับ
โจ้เว้าอีก
นี่แหม มึงเห็นมันนี่มึงอ่านออกบอกเร็วๆเลยย้ำนี่คอมเมนต์เพื่อนกูอ่านคอมตามคอมเมนต์ให้
โอ้ มีคอมเมนต์อยู่นี่
โจโลกจำถือว่าอ่านคอมเมนต์ตัวจิตตัวแดนครับผมอ่านตาม FC ที่เขียนมาให้นุกเกอร์
อ่านตามสคริปต์อ่านตามสคริปต์
Channel ครับถ้าอ่านตามสคริปต์ครับโจคือรอครับแค่เป็นดาราเราลูก
เจ้ามาอีกเกิด
นี่ละ
ขอบคุณครับผม อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้มาทำมาว่าน้ำกูกูอ่านให้
อันนี้อ่านเอง
นี่ละ
ฟัง
นี่ละ
บ่มี
โอ้กูลืมไปสองเครื่องเลย
อยู่นี่ก็บ่รู้
มือดีโจโลกจำก็มาขอหมองนอนอีกเหมือนเดิมครับเพราะว่าแค่บ้านไล่หนี โม่เราไปเกี้ย
มานี่มานอนอาทิตย์หนึ่งแล้วมื้อนี้มา ขอเอาขอนอนน้ำไม่เด้ออ่ามก็แต่
ยังมากราบขออยู่วันนี้
มันนอนเป็นอาทิตย์แล้วก็มาขอ
นอนอาทิตย์นึงยังขอตี
มาขอเป็นสุดท้ายเดี๋ยวเพื่อน
เอาแก้วได้อีกว่ามันเกิด
ป้านอนกับกูเป็นอาทิตย์แต่มาขอกูนอนเป็นสุดท้ายวันนี้
เจ้ามันนอน
เย่เย่เย่
ถ้าอยู่น้ำกันประมาณเกิน 2 อาทิตย์แสดงว่าเขาถือกักโต
มันกันใส่โซดาอีกนะ ครับมันเกิด
ครับผมได้อะไรกินสามหนุ่มได้เอ็นกุ้งแช่น้ำปลาครับอาร์มเตเลปีดกุ้งแช่น้ำปลากินกับนกเกลือครับ
ให้เจ้าของช่องเขาบอกแน่มันก็ยังบอก
จักแล้วมาบอกกูก็บอกแทนตัวนะ
ว้า ดีแล้ว ดีแล้วฉันบอกละ
นุกเกอร์บ่ค่อยเว้าครับนุกเกอร์จะเป็นคนเงียบๆนี่แหละมีสีสันครับผม
ฉันบอกดีสุดแล้ว
เจ้าของช่องไม่พูดเจ้าของช่องพูดเยอะพูดเยอะนะเขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่ามึงมาบอกหลายโพด
เอา
เอ้ยพี่ นี่หอดแมวเหรอที่นี่
สามหนุ่มยังหล่อขึ้นเราเขาบอกว่า
โอ้ผม
จะไปใบขนใบแมวมากิน
ล้างมือกันครับไปล้างมือ
ไปล่างมือเลย บักอัปปีซาลอน
อย่างมาอย่างมา ทำไมไกลกัน
เจ้าของช่องสามหนุ่มนี่ป่ะเนี่ยสามหนุ่มยังหล่อคือเก่าแต่นั้นว่า บอกไปจะหอมแก้มเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม
ที่ดอกดาวเรื่องที่ยังก่อนเนี่ย
ไหน
ดอกไม้ดอกเอียงดอกสีเหลืองๆเนี่ย
ที่ดอกไม้
ที่ดอกไม้
สุอะไรเนี่ย กูอย่างนั้นเหรอ
ยูหันไอ้นุก
มีโจ้โลกจำมีสีสันเนาะ
บ่มีแฟนคนเดียว แม่นครับไอ้นุกบ่มีแฟนนุกเกิดบ่มีแฟนคนเดียวครับ
ลองกับบ่มี
มีโจโลกจำกับมีสีสันเนาะว่าท่าน คนอีหยังมวนได้ตลอด
ฝากช่องให้โจโลกจำโปรโมทไปเลย
<laughs> ติดตามทุกคนเด้อขอบคุณครับผมครับติดตามต้องโจโลกจำได้มวนครับมาหาหมู่พวกกันที่ไร
ให้เจ้าของช่องเขาได้บ้างเนี่ย
ดีใจร้ายเจ้าของช่องไปเหี่ยวอยู่
<laughs>
ผมก็ได้แล้ว
เจ้าของช่องไปเหี่ยวอยู่
นี่แหม่อาร์มแหม่ช่องอาร์ม
โอ้ยเออลืมว่ะโอ้ลืม บอกเลยเพื่อน เขาเจ้าสีดากูแล้วก็ผู้เดียวเลย
ขึ้นกล้องได้ยังดิ ยังมาเดือดได้ยังดิ
<laughs> บ่ได้ทายโดนทั้งสั้นละ
เนี่ย
เชิดแก้วกันเชิดแก้วกัน
ตอนนี้เศร้าเกินซนซนซน
เออ โอ้เอากระตันเนาะ กูเมื่อย
สามเก็บม้วนอะไร
โลกไปมัน
คิดถึงน้องอาร์มมากจ้า
ครับขอบคุณครับขึ้นฮอต
จะบอกว่าคิดถึงน้องอาร์มมากจ้า
คิดถึงทุกคนครับผมแต่ว่า
หาเมียให้นกเกิดนะครับ หามเราแห่งหมดแล้ว อันนี้บอกอีหลีว่าอ่านเบิ่งมาเสียกูเสีย500เลยแต่กูอ่านบ่ผิด
โจ้สายฮา
โจ้สายห้ามาครับโจ้สายห้ากับมาครับมืออื่นกลับครับมืออื่นนี่ ฝนตกก็ต้องได้กลับครับเพราะว่าที่บ้านเขาไล่หนีแล้ว
คิดถึงน้องอาร์มมากหาเมียให้นุกเกอร์หน่อยครับ
เพราะว่าเฮี้ยนมันมีคนอยู่เฮี้ยนมันมีคนอยู่ต้องเฝ้ากลับมืออื่น
ผมกดดันนุกเกอร์อยู่ตอนนี้
นั่นไปยัง ไปอาบน้ำตัว
<laughs> หาคนที่ใช่นุกเกอร์อยู่ครับกดดันนุกเกอร์อยู่
โลกไหนมาได้แล้วมันบอกให้ไป
ครับผมยัน
รู้แล้ว
แล้วอ่ะ
เอาไทยฉากนั้นนะ
บลาบรวยขอให้อยู่กินน้ำกันไปได้เพราะว่าครับผมนุกเกอร์ครับ
พี่โจเราอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวนะว่าช่วงนี้อะไรอย่าง โจ้ทำไมหล่อจังเลยเหมือนอย่างเหมือนเบียร์ว้าโทษ
อุ้ย
กูได้ขึ้นมาพิมพ์ดีแท้
ใส่ผู้ใดวาใส่ผู้ใดวามึงรู้
กูอ่านเอา
นุกเกอร์ว่ามีเมียหรอกช่วงนี้นุกเกอร์โอนดูดูเนี่ยผมเมืองอยู่
โอนนั่นแหละ
เอาเท่บอก
โอนไปไหนเพื่อน
จับกูโอนเงินให้แม่กู ว่าเราเอาเงิน
ก็รอมึงกูจะดีมันนะ นุกเกอร์ว่าครับผมตอนนี้ก็ถ่าอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวครับ
หาเมียกดดันให้อยู่ครับ
คอมเมนต์มาเล่นน้ำกันเลยนะครับเด้อช่องนุกเกอร์
กดดันนุกเกอร์อยู่
Channel วะเนี่ย นุกเกอร์หรือช่องตัว
ช่องอาร์ม
นะ
ช่องของอาร์มเลย
ไล่แต่ตัวมุ่งว่าช่องไผ่ติดเนี่ย
บอก แม่นด้วยดิ
ช่องอาร์มโทรศัพท์
เฮ้ยเจ้าเงาไปเลย
กูก็เริ่มมองกันแล้วถูกว่า
เฉลยเนี่ยครับเฉลยเนี่ยซองไป
ช่องไปเนี่ย กูก็มองไม่เข้าใจช่องไปเนี่ย ช่องโจหรือช่องนุกเกอร์เนี่ย อาร์เซเลปี้หรือนุกเกอร์เนี่ย
ช่องอาร์มโทรศัพท์อาร์ม
เดิน ไป
นุกเกอร์
ฮะ
ใช่ของมึงมาเนี่ย
ของอ่างหัวโทรศัพท์มัน
เอาสิ
เออ
กูเลยนุกเกอร์ Channel นุกเกอร์ Channel อยู่
โอ้ยโอ้จัดยังเนี่ย
เมาอยู่เลยเลยอยู่
แค่เบิ่งมันคือ
ช่องนุกเกอร์จ้าพะนะ เอาก็ช่องมึงมาแม่นสิ
ห้องน้ำ
ต้อง ต้องกูโทรศัพท์อ่ามพี่โทรศัพท์กูยังมาดิ
ภาษาเขาไหม
เอาสิ
เออ
พี่อาร์ม
เอาหลงฟังกันไปแล้ว
เอาสิ
นั่นเห็นป่ะผู้สาวทักหาเลย
ป๊าบ กูบอกต้องบอกลายนะที่เอาไปมากลงช่อง
สารหาเรา
พี่อาร์มอ้วนมากเลยค่ะเขาบอกว่า คนโสดเขาบอกพี่อาร์มอ้วนมากเลยค่ะ
พี่อาร์มสแต็กเก่งค่ะ
อ้วนจังไหนเนี่ยที่เขาไปเรียนมากครับผมนะ
เล่นยัง
คลิปมาก
เล่นยัง
เป็นก้าวเนี่ยก้าวเข้าไป
อ๋อ
อันนี้มาเขา
กูนึกว่า
เล่นเวทเล่นเวทเล่นเวท
ไปฟิตมา
เล่นตะดึบตะดึบในห้อง ว่าโยย้ายฝากกันยังต่ำรับเสามัน เมาเหล่า
วันนี้ครับวันนี้ช่วงนี้ว่าเดี๋ยวหุ่นดีครับผมช่วงนี้
ไม่ได้บอกน้ำ
โจ้นี่20นาทีแล้ว
เออ
คนแรกก็แชร์กันไปครับผม
ป้า 20แล้วบ่
เออ
ป้าขนาดเขาไทยเขาใส่สวนกูด่วนกว่า
ก็ผมจะฟอกกับช่องโจโลกจำนะครับตอนนี้โจก็จะให้เราสดของฟอกอาร์ตปีคือเขาครับ ตัวบางงาน
อันฝากกดติดตามช่องคุณได้ซื้อช่องหน่อยๆเนี่ย
โอ้ย
ฝากกัน
เขาต้องฝากช่องนี้ นุ๊กเกอร์ Channel อาบเลิฟปี3 ปีว่าได้ไทยนุกเกอร์กับ 3ปี
ช่องนี้ก็ต้องฝากยังไงตัวเนาะ
ตัดต่อคลิปด้วยขนาดนี้คลิปกูได้บ่ลง
เดี๋ยวจะฝากขึ้นมา
ช่องมึงก็ 30,000
ช่องว่า
ยังไง
ช่องมันก็30,000ช่องกู 5,000 ยังมึงติดตามกู
อาบเลิฟปี
ฝากคนแรกก็แชร์ช่องอาร์ตเซเลอร์ปีเลยนะครับอยากกินอยากชิมอยากลองครับต้องฝาก นกก็ต้องฝากโจแล้วไอ้ช่องโจ
อันนุกเกอร์เนี่ยเอาสมมติฝากเราฝากช่องตัว
นุกเกอร์ Channel ครับผม
โอ้เป็นหัวอะไร
เออจริงจังครับโอเคบ๊ายบาย
ครับต้องโจโลกจำครับผมถึงบอกกันนี้ครับขอบคุณครับผมตำนี้แหละครับ
โอ้ยงง
มวนๆครับ
เดี๋ยวจะไปพักตัวนี่พ่อกูจะไปโคตรตัวชายถอดโคตรตัวแบบนี้
นี่ หน้ากูก็เหลืองเหมือนกัน
ที่ยังไง
บ่ใกล้ไปหรอ
เออลูกเกิดก็เลี้ยงเนี่ย
ตอนเด็ก ตอนเด็กคิดอยากเป็นเศรษฐีโตมา ติดหี
ผีก็ไม่ได้เป็นเอ้
เศรษฐี ก็ไม่ได้โอ้เศรษฐีก็ไม่ได้เป็น
ย ไปเรื่อยเลยคอมเมนต์เนี่ย
คอมเมนต์ผู้ใดวะ มาเอาเงินกับผมเลย500ที่ฝากนะ
เอาน้ำมันแยกกันนะโจ้
ฮะ
น้ำมันแยกกันนะ
ไม่เหลืองเลยวะ
ลูกเกิดผมต้องไปเลยวะ
ลูกเกอร์ มึงเหลืองกว่าโม
แต่มันหนังกล้องไอ้นี่มันก็บนเหลียงนะแต่ไม่กล้องมันก็เหลียงเดี๋ยววะ
บักนี้แหละครับตัวกระร้องมันดูตะบักนี่นาเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่
ใกล้แล้ว
ตบหนาด้วยตบหนีด้วยมันแดกด้วย
ใกล้แล้ว ว่าจะสังเกต
มันก็เหลียงเลยวะ
เมื่อนี้ก็
เออยกเขาให้ไหล
เมื่อนี้ก็เลิกกินแล้วล่ะ
ก็จะห่างๆครับห่างๆเหล่าพาวเลยแต่ไล่ก็ผมเหล่าพาวพี่เองก็ห้องเยอะ แล้วแบบ นี่อนาคตแต่เบาๆเนี่ยไม่เกิดนะ
ครับ
ซึ่งจะไม่ได้ยุ่งกัน แล้วโดนว่ากันเทียครับอ่านมันต้องเกิดครับ
ยัง เฮ้ยมัน
เอาคนละคำคนละคำเอาคำโกงกันนะ งก มันก็เบิร์ดสองอะไรอยู่
ฝนตกครับฝนตก
กุ้งแซ่บนี่
ตกมัดมือสองมือละ
ก็ถ้าเราได้กินต้มอึ่งอยู่ไหมปีนี้ไหม
เนาะ
อึ่งไข่น้ำน้ำบานมันก็อีแสบแบบ
เหมือนยามอื่นแล้ว
ยุ่งเทียมว่ากล้ากินเลย
เอออื่นมันจะขีดตมด้วยอื่นมันจะใส่
งบมีการลอกหนังผม
เออ ฝนตก บ่ลาคือยินเสียงฝนตกครับตก
ฝนตกครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่
เสียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงฝนตกนะ
บ้านอามสุรปี อามรักน้องฟ้าให้มากๆนะคะ
ไม่ ไม่มันอยู่
พ่อบอก
ฮะ
นี่ก็
อามรักน้องฟ้าให้มากๆนะคะ
อ๋อรักครับผม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่อำเภอสามชัยครับ
ยินดี ครับใช่รักทุกคนครับผมรักพี่ฝ่าทุกคนครับผม
อย่าบอกเราเด้อมากัดตัวเขา
รัก
อยู่อำเภอสามชัย ไม่ใช่อบตแล้วครับ เพราะว่าอบต หน้าบังคือมูอบตอยู่ไกลกว่ามู
อ๋อพอแล้ว
อบตโสดอยู่
พอแล้ว
เอาอีก
มันหยุดบ่
ไงเฝ้าไปใส่
เอา
เอาอีกได้เป็นยัง
รู้
ไม่สิว่าอย่างนี้เจ้า
ผมที่บอกยังไงเบิ่งเขาเป็นตัวเนาะเขาก็ที่บอกไปเนาะ
หนูอย่านะหนูนะ
มามีคนถามหาแล้วเนี่ย
เก็บเกี่ยวไว้หน่อยแป๊บนึงจะไป อะไรกันนะ
เม่นมาครับเม่นมา
หัว
พี่ฟ้ายังไม่กลับเหรอผ้าไม่แห้งเหรอคะแล้วเขาบอก
ฝนตกหาไว้อย่างเดียว
พ่อเอง หาได้หาเด้อ
ไอ้ครับกล้องอ่านคือเพื่อนเนี่ยบ่กล้าบอกอย่างเงี้ย
บอกบอกดิ
มันโดดมาพอกันเนาะ
มันโดนในไทยเนี่ย
มวนไปครับสามหนุ่มยังรอเหมือนเดิมครับเพราะว่าไม่ต้องบอกอีหยังมากมาย คอยพี่น้องฟังซอยหีกลออกกับคือหมอยว้ายนี่ก็ซอยครับผม เนาะ บอกก็พูดเลย ยังไงเยอะ
เอามา พอแล้วครับผม
มันเกิดกิ้งฮอนเอง
รวมแล้ว
ไปนั่งเขาข้างหลังของเขาเนี่ย
ปวดขี้วะ บอมันก็ไม่เหลียงไม่มาได้กล่องมันก็เหลียงเหรอวะ
กล้องมัน
เออ
ถ้าแปะเอา
กล้องมันดีกว่า
รวมคนนั้นกับคนตาย
มันก็บ่เหลืองนะมันขาว
กล้องอ่างน้ำน้ำ อ่างมันสีขาว
นุกเกอร์จะเพิ่งตายแล้วนะ นุกเกอร์อย่าเพิ่งตายนะพี่เป็นห่วง น้องฟ้าคนสวยเข้ากล้องแน่มันวะ อ่านนะ
นี่ไม่ได้อ่านไหนฟัง
น้องฟ้าคนสวยเข้ากล้องแน่
ขึ้นนาอยู่ค่ะ
ตัวดอกหน้าเลย
บ่มีต้องบอกเลย
นี่ยังไง
ถ้าเขาอยู่
น้องฟ้าเข้าสู่เข้ากล้องหน่อยครับ
นั่งนั่นแหละนั่งนั่นแหละ
อ่านแล้วต้องพัฒนาขอคอมเมนต์นะครับที่หาคนกับคนแรกก็แชร์กันไปครับ อย่ามาอีก
นั่นเอกว่าลำจริงมาแล้วครับอบตอบต นั่นอบตว่าคนเบิ่งเพิ่มเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
สวัสดีค่ะ
นั่นเห็นบ่คนเบิ่งเพิ่มเห็นบ่นั่น
ใส่หมด
อ๋อมันจะผากคนนั้น มาที่ตามกันที่เจ็ดอ่ะไม่ตาไปแล้วมันคนเบิ่งเพิ่ม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน มีใครติดตามนุกเกอร์มาตั้ง2 ปีบ่เนาะเมืองอยู่นี่
สองเลยสามหนึ่งสี่
มีไหม มีคนบ่ครับที่ติดตามนุกเกอร์มาตั้งแต่แรกมีบ่ มี FC ตัวยงของนุกเกอร์ไหมเนี่ย
ดูเด้อ พอกินน้ำกันอ้อนพี่ปอนมากคน 21คนเอา
สวัสดีขอบคุณสำหรับหัวใจครับผมสำหรับ
สวัสดีค่ะ
ก็แล้ว
สวัสดีแมวจ้าโออิชิ
G G R G R T A C Z ครับผมขอบคุณอะไรสำหรับหัวใจครับผม
อย่างละบาทเนี่ย
ขอบคุณครับ
21คนแล้วครับ อบตปอน
love love ครับผม love love
มานั่ง
เจี๊ยบสมเสร็จเย็บไล่เขาสิ
พูดไม่สุภาพเออพูดคำไหนไม่สุภาพ ยังอะ
ขอโทษขอไปครับ
ตาเอตาเอบอกครับเอ้ยผมไม่ตาเอว่า
ฮอดร้อยแจกฮอดร้อยแจก
อ่านมันกันนะ
มัดร้อยแจกเพื่อน
เอเอ
เพื่อน
เอเอ
การโรงแรมอยู่บ้านครับผม
ถึงร้อยไข่ปลาป๋องเลย
เขาบอกคำจ่าได้ที่บอกสุภาพขอโทษขออภัยนะที่นี่ครับผมเพราะว่า
ถึงร้อยปลาป๋อง
นี่เป็นการไลฟ์สดครับผมแล้วก็อาจจะเผลอปากหรืออย่างนิดหน่อยครับผมขอโทษ
ให้วัดสุภาพไปวัดเนาะ
น้องตาลแฮมไปใส่อ๋อ
เดี๋ยวมา
อันนี้ ก็ไม่ได้คุยกัน <laughs> คือตะวันมาซูมือครับผมมาบ้านอาม
ไปตามหมออยู่
โอ้ซูมือนี่ ว่าคำภาษาอีสานมันซูแบบมันก็สิเป็นที่ยังคำ
ทุกมือทุกมือ
ทุกมือ
สู้มือคือสู้มือนะ
คนไหนคนที่บอกว่าใจภาษาอีสานกาฬสินธุ์แท้นี่ซูมือแบบมันเป็นคำจังซี่ไหม
ทุกวันทุกวัน
แม่น มันเป็นคำอีสานนะครับภาษาอีสานบ้านเฮาแท้ๆคนไทยหรือว่า
เอาโทรศัพท์มันที่ไหนมัน เป็นโรคของ
แบบ คนที่บ่เข้าใจภาษาแบบว่าสู้
โรคว่าคนโจกอย่าง
คือว่าสูงสิครับ มันบ่แม่นนะครับ
แค่ยาทุกอีปอบ
อุ้ยสวย
ตามทุกคนค่ะเอาตามโอ้
เรียนค่ะ โจกไว้เหรอ
ขอบคุณครับ
พี่หนึ่งจ้า
เดี๋ยวคันอ่านภาษาไทยเนี่ยเออถ้าพูดไทยเนี่ยถ้าพูดไทยเขาบอกว่าสิมัน จะได้อยู่มันยังสิอะ มันบ่แม่น
มันสับปะหลัง
มึงมันแม่นมัน
สับปะหลัง มันเกี่ยวมันเข้า
มันสัมปะหลัง
ไม่เห็นนุกเกอร์อยู่กับลูกอีสานเลยกับ
อยู่ครับแต่
ไปทักทายกันยังไม่ได้ออกคลิปกันทั้งเทียแมนครับผม
ไม่ได้ถ่ายคลิปที่
จากวัดพิพาราเนาะอะไร
แมนคนหลายๆอย่าพึ่งว่า จังสันจังสี่บ่แมนครับผม
เกิดด้วยตลอดเลย
มีอยู่จ้าติดตามนุกเกอร์ตั้งแต่แรกๆเอ้าคนนี้เหรอ NATTHA แรกๆเลยบอกครับคลิปแรกๆนุกเกอร์นี่
อ่ะโทรออกเขาบอก
มัน อยู่คลิปไหนครับเกินมาเนี่ย
แล้วโทรหาบอกเขาต้องโอเค
คลิปแรกเป็นคลิปแรกสด
บอก
ครับผมจักปีแล้ว อาจจะ3 ปีแล้วมั้งนุกเกอร์เฮ็ดกับอามเฮ็ดคลิปมาอามเฮ็ดก่อนนุกเกอร์อีกเนาะ
3-4 ปีแล้ว ดู
อามเฮ็ดก่อนนุกเกอร์อีกแต่ว่านุกเกอร์นี่สั่งรายได้ก่อนอามอีก แมนช่วงนั้น
เป็นยูทูบเกี่ยวเลย
แมนนุกเกอร์
ไปมาหลาย อย่าเราแพ้มันบ่ดี
พี่ฟ้าไปไหนเลย พี่ฟ้าไปไหน
คิดว่าเขาอยู่จ้า
เลยคะบางที่คอมเมนต์นี่ อาจจะ พิมพ์มาหรือผมอ่านมาถึงที่เรื่องไหนก็ขอโทษขออภัยในหน้าที่นี้ครับผมสวัสดี คนสารคามติด
มีโทษ
ติดทั้ง
เป็นอย่างว่า
ไหนมา
สารคามติด
โควิด
ทั้งแต่คลิปแรกติดตามตั้งแต่คลิปแรกเมื่อสารคาม
โอ้ย
สวัสดีคน
โอ้ก็จะว่าเมียใบบอกนุกเกอร์ที่นอนนั่งข้างๆกันเนาะ
สารคามติดตาม ครับผม
เนาะ
พี่อาร์มอายุเท่าไหร่
มันมาเจาะเนี่ยอันนั้นมันขนาดตัว
ครับอันนี้เก็บไว้เป็นคำถามนะครับ
เนี่ยแม่ก็เป็นคำถามเนี่ย
เก็บไว้เป็นคำถามก็น้ำหนักนี่เก็บไว้เป็นคำถาม
น้ำหนักเดี๋ยวทำกูเลยจ้าพอดี
เฮ้ย
อ่านกันเลยนก
อะไร สวัสดีคนสารคามติดตามทั้งแต่คลิปแรกเออ
คนสารคามเขาติดตามมันเป็นครั้งแรก
เอามาจริงๆหรอ
คลิปแรก
เมื่อรับกินแล้วเดี๋ยวนะ
นี่อะไร
เอามาเบิ่งนะจ้า
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันไม่ได้เยอะหนาครับผมเรื่องอะไรจะไล่อีก
มันเริ่มที่เขากล้องมันเป็นหลอดเลย ใจ
คลิปบ่ค่อยได้ลงครับถ่ายไว้อยู่ในกลุ่มวง
ทั้งแขนค่ะ
จะไปเลยไปลงกันเถอะ
ข้างหลัง
ลูกเป็นไง
แล้วเจอกันไม่ไล่เยอะหนาครับ
ตำรวจอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ
เอาโจ้สันไล่โจ้ไล่
บักอันนี้แม่